I know I wanna, could you be the one? Good, good. Good, good, could you be the one? Good, good.
ใส่เทวินไม่ใช่ทรงเอ รถที่กูขับมากูก็ออกเอง
น้องๆ
ของกูไม่ได้สั่งมันก็มาเองบุ้ยคุณแล้ว
อือฮึ
โอ้ยหัวแท้เบาหวานเปียก ตั้งแต่ออกรถใหม่นะครับน้องๆโอ้โหเปลี่ยนไปครับเป็นหนุ่มเลยนะ โอเคครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมช่างต้อมนอกกระแสอีกแล้วครับมีข่าวดีครับ น้องเบาหวานเปียกครับออกรถเวฟ แอล อี ดี ตัวใหม่นะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มีอะไรเปลี่ยนใหม่บ้างครับ ในเวฟ แอล อี ดี ตัวปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ครับมีอะไรใหม่บ้างครับเดี๋ยวมารีวิวกันครับไปชมกันเลยครับ ก็โอเคครับก็ขับคันเดียวไม่พอกันนะออกทีสองคันเลยนะ น่าจะคนมันเหลือนะครับหัวจ่ายนะครับคือแย่งกันครับ ขับคันเดียวก็แย่งกันนะเดี๋ยวจะมา ดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับ เดี๋ยวให้ชมเรือนไมล์กันเลยครับ เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับน้องๆรถคันนี้วิ่งได้แค่สามร้อยห้าสิบสี่กิโลเองครับ เพิ่งออกนะ รถยังสดอยู่ ส่วนปั๊มเบรกหน้าครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับร้อยสิบแบบทั่วไปครับเหมือนเดิมนะ ขอบล้อหน้าหลัง สิบเจ็ดครับ หน้าหนึ่งสี่ศูนย์ ขอบหลังหนึ่งหกศูนย์ครับ ยางใช้ยางวีลัปเปอร์นะครับ ด้านหน้าก็ยางสองห้าศูนย์ครับ ด้านหลัง ยางใหญ่นะครับ สองเจ็ดห้านะ ส่วนท่อเสียครับมีเปลี่ยนไปครับ ท่อเสีย สั้นลงครับ เอาใจวัยรุ่นนะใครสายเชงนะคงไม่ได้แปลงอะไรกันมากมายครับ คอท่อก็ มี คอบอมครับ ไม่ใช่ โอ ทู นะครับไม่ไม่ไม่มี โอ ทู ครับ โอ ทู อยู่ที่ฝาเครื่องนะ มีแต่เป็นคอบอมครับ คอทอล์กนะ เปลือกก็ใช้เปลือกเดิมกับปีสองพันเท่าไหร่นะสองพันสิบเก้านะ ใช้อันเดียวกันนะ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปครับ ดูพักเท้าหลังครับ เป็นโครงเหล็ก เดลต้าบ็อกนะครับ ดูครับ มองเห็นไหมครับแต่กล้องน่าจะเห็นนะ ดู คันนี้ใหม่กริบเลยครับแกะกล่องนะ บล็อกเครื่องครับเปลี่ยนใหม่ครับ ฝาครอบคาร์ดนะครับไม่เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนโฉมใหม่ครับ ส่วน ฝาสูบเสื้อสูบเปลี่ยนใหม่นะครับ ดูเอาเองครับน้อง น่าจะเห็นกันนะครับน้องๆคล้ายของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับแต่ฝาเป็นทรงไข่นะ เป็นไม่ได้ขวางนะครับเป็นทรงเป็นทรงขวางครับ ไม่ใช่ทรง เอียงมานะครับ ตอนนี้ยังไม่เคยได้แกะตัวรถตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งครับตอนที่เขาแต่งเครื่องนะตอนที่เขายัดลูก ห้าสามครับ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นอีกครับ ฝั่งทางจานไฟครับก็เปลี่ยนนะครับ รูปแบบใหม่ครับบล็อกใหม่ครับ ขาเกียร์ครับ ขายทรงสายฟ้านะเดิมๆนะครับ วัยรุ่นจะชอบขาเกียร์ไฟไอสายฟ้านะ ดูครับ ส่วนไฟหน้า แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับ หน้ากากกับเฟลลิ่งใช้เฟลลิ่งเดิมครับแต่โครงเปลี่ยนไปนะครับ ตะกร้าหน้าครับ ของบริษัทนะ ซื้อเองนะซื้อเท่าไหร่นะ ประมาณเปียก
ก็รวมกันรอยด้วยก็สองร้อย
สาม ประมาณห้าร้อยนะ เป็นตะกร้าหน้าแทนครับ มี กันรอยครับ มีของของติดรถนะครับแต่ว่าต้องซื้อเพิ่มครับ แพงอยู่น่าจะสองสามร้อยนะ มีโครงนะครับที่เปลี่ยนใหม่ครับ แต่ว่า รถยังใหม่อยู่ครับไม่กล้าแกะครับเดี๋ยวผู้ปกครองเขาจะว่านะเดี๋ยวจะผมจะขึ้นภาพให้ดูครับ โอเคครับ ที่ขาดไม่ได้ครับ
นู่น บอยเจนโล่ง
ด้านในครับ มีอะไรบ้าง ถังทรงเปลี่ยนนะครับ ดู จุน้ำมันก็เต็มที่น่าจะประมาณ
ดูคันนู้นน่ะ
น่าจะประมาณกี่ลิตรปะ น่าจะสี่ลิตรนะ ก็หัวฉีดครับ
นู่นดู
บอก
ไล่เลยแล้วเนาะไล่เบาะ
เนี่ย
ดูเบาะคันนั้นโล่ง
โอ้ยไม่รู้จะรีวิวคันไหนก่อนน้อง มีตั้งสองคันนะดู คู่มือไปไหนนะ
ให้มา
เนี่ยอ๋อ ดูฟิล แถมนี้ด้วยนะครับใต้เบาะ เครื่องมือนะ โอเคครับ ส่วน เครื่องยนต์ก็ร้อยสิบเหมือนเดิมครับ แต่ผมไม่รู้ข้อมูลว่าลูกสูบจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ เพราะลูกเดิมก็ประมาณ ห้าสิบห้าเอ็ดมั้งครับโดยประมาณครับ มี ส่วนที่เปลี่ยนไปอะไรหลายอย่างครับ เกียร์ก็ สี่ speed ครับเหมือนเดิมครับเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่สี่ speed ครับโอเคครับ ก็คันเร่งติดไม้ติดมือนะครับ เดิมๆวิ่งได้ละร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่
ร้อยยี่เลยเหรอโอ้ ถ้าแต่งอีกก็คงจะน่าจะวิ่งเพิ่มนะครับโอเคครับ ครับมีอีกอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับ คอกองเลดจะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่า เรือนลิ้นลิ้นเร่งครับจะจะ ใส่แล้วเหมือนเรือนลิ้นเร่งของ ซี บี อาร์ เลยครับ จะเงยขึ้น ชี้ขึ้น ด้านบนนะครับ ถ้าใส่คอกองเลดก็คงจะใส่ของ เอ็ม เอ็กซ์ ได้นะครับ เห็นเขารีวิวกันอยู่นะครับ โอเคครับ เป็นโช้คอัพคู่ในโครงเป็นโช้คเดลต้าบ็อกนะครับโครงเหลี่ยมนะ
สติ๊กเกอร์ก็ไม่เหมือน
เห็น
รถตัวตัวเก่าเลย
ส่องได้แค่เท่านี้นะครับโครงเปลี่ยนใหม่นะ
แล้วก็นี่
พร้อมลายสติกเกอร์กราฟิกใหม่นะครับ
แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับทุกๆคนดู
ลวดลายสวยงามนะ อะไรสเตอร์หน้า สิบสี่ หลัง นิชินนะ สามเจ็ดครับ ดูครับ มันได้ต้นๆนะเนี่ยเลข โอเค
เฉยเฉยเนี่ยชินเฉย
มองเห็นไหมเจ็ด
เฉยเฉยตะเฝย
หม้อกรองก็เปลี่ยนใหม่นะครับจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ทรงก็น่าจะคล้ายๆ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะ ดูครับกล่องฟิวพร้อมแบตครับอยู่ด้านในเหมือน ไอ้นี่เลยนะครับ เหมือน พี ซี เอ็กซ์ นะ อืมเปลี่ยนใหม่เยอะ อยากรื้อโครงข้างในอยู่นะแต่ว่าเกรงใจเขาครับรถยังใหม่อยู่นะ กินอีกแล้ว โอ้ยแดกอีกแล้ว อืมกินทั้งวันครับนิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินอ้วนนะ ตอนนี้ต้องตัดออกไปนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูรอบๆตัวรถเลยครับว่าสวยงามพร้อมเพลง ฮิปฮอปประกอบเพราะๆครับโอเคครับ ไปเลย โอเคครับเขาก็ใจดีนะ พ่อน้องเบาหวานเปียกก็เอารถมาให้เรารีวิวสองคันเลยนะ ออกมาให้ช่างต้อมรีวิวเลยนะครับ ออกที่สองคันครับ ดูดิครับดูดู หัวจ่ายระดับหัวจ่ายนะใช่ไหมเบาหวานเปียก
ไม่ต้องก็เหมือนมันบุบเลยนะ ใช่ปะ
ดูครับกลับเข้าวงการแล้วนะนั่นพี่ชายเขานะครับ ไม่เหมือนกันเพราะว่าจะแห้งกว่านะ ผอมกว่านะ
ใต้บอกผมมีปืนหมดแล้ว
โอ้ยปืนอะไรปืนแก๊ปมาดิเนี่ยนะนะเอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเล่น นั่น acting มานะ นี่แหละครับ ทรงอะไรนะทรงเตยเหรอ โอ้ขาตั้ง
สตาร์ท
ขาสตาร์ทโอ้ยขาสตาร์ทโอ้ยพกเงินยี่สิบบาท ไหนดูดิมีอะไรบ้างโอ้โหครับ
เสื้อหมอยหมด อะไรอะ
เอ้ยตรงนี้ต้องตัดออกนะโอ้โหนี่ครับ
พีซีก็ยังมีครับลูกพี่
เหรอ ทำไมไม่เก็บดีๆวะ
มันเละไปหมดแล้วนะ
ดูด้านในนะ
ดูนี่
อีกแล้วครับสายคิวนะ เหมือนตัวมิชลินนะครับที่ติดอยู่รถสิบล้อนะ ทำไปเรื่อยของมันนะ
นั่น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 
ไปเรื่อยของมันนะ
โค้ง
โอ้ยนู่นครับเบาหวานเปียกนะผมสั่งตู้ปลามาใหม่นะครับจากอิตาลีนะดูเขาเพลิดเพลินนะ ดูเขาเป็นคนจิตใจอ่อนโยนนะ เฝ้ามองดูปลาด้วยครับ ดูปลาก็สั่งมานะครับ import มานะ ดูดูปลาน้อยดูครับดูดู เบาหวานเปียก
ปลานี่ไม่ใช่ชื่อปลาน้อย
ปลาอะไร
ชื่อปลาแล้วก็แหล่นน้อยทอดกรอบเง
โอ้
ย
เลี้ยงใส่แดดอย่างนี้เลยนะ
ดูดิเนี่ยมันตัวนี้ตัวเบลอเลย มันมันมันอื้อกันอื้อกันอะท้องอะ
ไม่มีที่จะไว้นะ เนี่ยอื้ออะไรบ้าเลย ดูมันวิ่ง เจ้าป่าน้อยนะ ไม่ละ เป็นรายการสัตว์เลี้ยงไปแล้วนะเบาหวานเปียก โอ้ รถเพิ่งแกะกล่องนะถอดแล้ว มันไม่งามเลยใส่อย่างเงี้ยนะ
คนมันเหลือ
มันกินนี่นะ
คนมันเหลือแล้วค่อยไปออกคันใหม่ก็ได้
โอ้ว่างั้นไม่ต้องใส่โซ่เลยนะ
อืมเนาะ
เฮ้ยมันไม่ใช่รถออโต้นะ
ใส่สายพานเอาก็ได้
เบาหวานเปียก ไปไปขันไป
อยากแตกต้องแตกต่างไงช่างต้อมนอกกระแสต้องใส่สายพานเอา
ไอ้ละ โอ้ยละ นี่ละ
แล้วก็เป็นอิสปริกึสปริกึมา
มันโลโก้ค่านะเบาหวานเปียก
โลโก้อะไรสปริกึ ฮะ
อืม
ฮะเพลง สปริกึ
อืม ไปไปเรื่อย
หาเธอ
ไปเรื่อยมันเรื่อยๆอืม
เชื่อป่ะ อ๋อไม่ใช่บ้าง
โอ้ภาษาต่างดาวนะ
เอามาเอามา
เอาเถอะนะ
เอาไม่ใช่
ขันเถอะนะ
โอ้ยไม่ยอม
โอ้ พอเถอะนะ
ออกมาหนา
จะโดนเอาออกนะ
หนาหนาหนู
พอเถอะนะ ถอดแล้ว
ข้างหลังเนี่ยใส่แค่ข้างบนอันเดียว
น่าเกลียด เอาละครับน้องๆแต่งแค่บังโซ่ก็เอานะครับน้องๆดูครับ ยี่ห้อไม่ได้ให้โฆษณาเรานะ โอเค โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่างต้อมนอกกระแสด้วยครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนี่เบาหวานเปียก ได้ออกแล้วคลิปนี้เนี่ยโอ้ยหายเบาหวานเปียกไปลองสักสุดตัดใหม่หรือเปล่าลองเปล่าเอ้ยนี่เนาะ
มา มาเถอะ
ได้รถใหม่นี่ไม่เห็นหน้าเลยนะเนี่ยเพิ่งกลับมาเข้าวงการนะหายไปอาทิตย์หนึ่งครับ
หายไปไหนล่ะอยู่บ้าน
เอออยู่บ้านที่ไหนไปหลีหญิงข้ารู้
ยังไม่ออก ไปโรงเรียนนะดิ
อืมโรงเรียนนะเขากำลังจะตั้งใจเรียนนะครับเขา ผู้ปกครองออกรถให้ใหม่นะ ให้ขับไปโรงเรียนเลยนะไม่ใช่ไปหนีอยู่ข้างวัดหรอก หลังเมนนะผีหลอกตายนะ
ครับเถอะ
อืมเบาหวานเปียก เดี๋ยวเราที่จะจบที่ใบหน้าเบาหวานเปียกนะครับดูดิ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปผ่าท่อให้ดู
ทำหน้าเปียก เอ้ยดูดูตามอะไรไม่รู้เสียเส้นนะเบาหวานเปียกนะซูมเข้าไปอีกดิใกล้อีกนิดเข้าไปใกล้เลยเล่นใกล้แม่งเลย ใกล้เลยใกล้ไปใกล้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 ไป ตายแล้ว acting เยอะเยอะ
เดี๋ยวจะไปผ่าท่อให้ดูนะทุกคน
ขาใครล่ะ
ฮะ
กับอาหลงเหรอ
ใช่
โอ้ตำรวจน่าจะเข้านะ ไม่นะครับเพิ่มสมรรถนะรถเฉยๆนะครับไม่ได้ก่อกวนบ้านเมืองนะโอเคครับ
ขับขับ
ไปก่อนครับ
มานี่ ขับช้าๆให้สาวมองดีกว่าขับแรงล้มไปกองให้คนอื่นเก็บนะครับ
โอ้ยว่างานโลโก้ใครวะเนี่ย ข้าเคยเห็นลุงแซมพูดตั้งนานแล้วนะดูดูท่าน หัวใจแล้วนะครับบูเจิมเลยนะสายคิวครับท่านหัวใจครับ เดี๋ยวจะไปหาท่านอยู่นะโอเคครับ บ๊ายบายครั้งบ๊ายบาย
ท่านหัวใจ
I'm the one, could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one?